ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วครับเราก็คิดว่าเราทำคลิปออกมาเฉยๆแต่ว่าถ้ากระแสมาอย่างนี้ก็ต้องผมผิดเองครับที่ที่ทำอะไรไม่ได้คิด ครับขอโทษครับขอโทษสังคมทุก ขอโทษแทนลูก ที่ให้ลูกไปเล่นกับพี่แบงค์อย่างนั้นไปทำกระทำพี่แบงค์อย่างนั้นขอโทษแทนลูกด้วยครับ ไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วครับเราก็คิดว่าเราทำคลิปออกมาเฉยๆแต่ว่าถ้ากระแสมาอย่างนี้ก็ต้องผมผิดเองครับที่ที่ทำอะไรไม่ได้คิด ครับขอโทษครับขอโทษสังคมทุก ขอโทษแทนลูก ที่ให้ลูกไปเล่นกับพี่แบงค์อย่างนั้นไปทำกระทำพี่แบงค์อย่างนั้นขอโทษแทนลูกด้วยครับ
อืมพี่วันที่เกิดเหตุเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในงานไหม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป แสดงว่าเราทราบข่าวพร้อมกับทุกคนเลยว่าเสียชีวิตถูกไหม
ผมมาทราบตอนตีสี่ครับเพราะว่าผมตื่นตีสี่ไป ต่างจังหวัดผมก็มาเลื่อนดูเฟซก็ถึงรู้ว่าน้องเสียแล้วทีแรกเลื่อนไปคิดว่าคอนเทนต์เห็นเขาโพสต์เล่นๆกันผมก็ไม่ได้คิดอะไรตอนตีหนึ่งผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอน ตื่นมาตีสี่ผมค่อยมาเห็นว่าอ๋อชัวร์เพราะว่าเห็นทุกคน ทุกเฟซที่อินฟลูอินฟลูเอนเซอร์เขา เขาเขาโพสต์เนี่ยก็คืออ๋อแสดงว่าชัวร์แหละ
อืมเราเห็นภาพแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้นนาทีนั้นที่บอกอุ้ย
ก็
ดวลละเล่ากันเลยเหรออาจจะพูดกันภาษาชาวบ้าน
ดวลเล่ามันเคยเห็นบ่อยครับมันไม่มันไม่อยากจะพูดครับเพราะ น้องมันเสียไปแล้วเนาะเราไม่อยากจะพูดอะไรแล้วก็ มันก็มีส่วน ผิดส่วนถูกอยู่กันบ้างแหละครับแต่แต่เอาเอาข้อที่มันเท็จจริงดีกว่า
ไอคอนเทนต์ที่เอาน้องไปเล่นแบบเนี้ย เราเคยเห็นมาก่อนแล้วถูกไหมเราได้
ก็เบิร์ดเขาทำทุกคนอยู่แล้วครับทุกคนอยู่แล้วก็เล่นกันความสมัครใจทุกคนก็ ที่มาอยู่กับเขาดีกว่า ที่เขาไปปลุกปั้นมาไม่ว่าจะทุกคนที่เข้ามาหาเขาครับก็เขาเป็นคนปั้น
เคย เคยเตือนเขาไหมว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่ามันไม่
เตือนอยู่แล้วครับเตือนตลอดครับระวังลูกเขาตายระวังลูกเขาแขนหักขาหักมึงจะรับผิดชอบไหวไหมก็พูดอย่างนี้ตลอดครับ
แบงค์เขาเป็นคนอยากเล่นเองหรือว่าคือมีคนคิดให้เขา
ไม่ได้อยากเล่นเองหรอกครับก็คือวันหนึ่งอ่ะเราต้องหาคอนเทนต์ทำอะไรเข้าช่องเราอยู่แล้วครับเพราะเขาบอกว่าเขาอยากดังเขาอยากเป็น อินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่ามีคนรู้จักเขาเยอะประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนหาแบบคอนเทนต์ใหม่ๆเล่นกัน
ใช่ครับ ตามกระแสหรือว่าข่าวอื่นเอามาเล่นผมพวกผมก็เอามาเล่นกันแต่ว่าพลิกแพลงไปทางอื่น
แล้วน้องเคยบอกไหมคะว่าไม่โอเคหรือว่ามีสีหน้าที่ไม่ไม่โอเคจริงๆไหมคะ
ก็ตามคลิปไม่ไม่เคยเห็นน้องพูดนะครับแต่น้องก็หนึ่งก็ ทุกคนสงสารน้องอยู่แล้วก็ให้ค่าตอบแทนหรือว่าค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่ทุกอย่างอยู่แล้วครับแต่ พอมันเกิดมาวันเนี้ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับเพราะน้องก็ลุกขึ้นมาพูดอะไรไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทุกคนน่ะรักแบงค์หมดอยู่แล้วครับเพราะว่าสงสารในความ ซื่อของเขาซื่อหน้าที่นี้ก็คือเหมือนเขาช้ากว่าคนปกติอยู่แล้ว ก็เลยคำว่าสงสาร
ขออนุญาตย้อนไปนิดนึงครับพี่มิ้ง บอกว่า
พี่แบงค์ใน
ลูกลูกไปทำอันนั้นคือใครสั่งมาหรือว่าลูกลูกลูก
ลูกไปทำก็
ไปทำเองใช่ไหมครับ
ครับที่แรกที่แรกน้องแบงค์อ่ะเขาเขาเขาขวางนั่งขวางจริงก็เลยทำไปทำมาก็เลยอ่ะอ่าน้องน้องเนี่ยก็เลยไปซื้อน้ำมาก็เลยบอกพี่พี่แบงค์หลบหน่อยครับ อ่าจะเอาน้ำไปแช่จังหวะก็เลยเออนั้นก็ทำคลิปนี้แล้วกันให้พี่แบงค์เขาหลบประมาณนี้ครับ แค่นั้นเองครับไม่ได้ถามว่าผิดก็ผิดครับสังคมให้ผิดก็ต้องผิด
ประมาณว่านั่ง
ยอมรับว่าผิดสังคมประนามผมก็รับผิดชอบ
ตอนนั้นตอนนั้นได้มีการว่ากล่าวตักเตือนลูกไหมครับ
ถามว่าว่าเก่าไหมก็บอกว่า บางทีมันก็คิดอยู่ในสมองอยู่แล้วว่ามันก็ไม่สมควรครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ